ต้องบอกว่าสามสาวสามแซ่บที่นั่งอยู่กับเราตอนนี้เนี่ยนะคะ แต่ละคนนะคะ แต่ละนางก็จะสวยได้ขนาดนี้นะคะ เป็นลูกเป็ดขี้เหร่กันมาก่อนทั้งนั้นเลยถึงขั้นโดนเพื่อนล้อกันทั้งนั้นเลย เริ่มจากคุณน้องนางงามของเราก่อน
อุ้ยตาย พลอย นี่คือพลอยเหรอ
ใช่ค่ะ น่าจะสักป.2 ค่ะ
แต่ก็น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักอยู่
โดนเพื่อนล้อว่าอย่างไรบ้าง
คือหูค่ะ
เพื่อนล้อไงไอหูมาแล้วไอหูอย่างเงี้ยเหรอ
หูเรียกหู
เรียกหูเหมือนพี่เลยอ่ะดำมาแล้วดำ ทำไมวะ
เหมือนฉันน่ะ
อะไร
สวยมาแล้วสวย
เห็นไหมช่วงจะต้องมียุค
มันขาวมันขาว
มันต้องมียุคนะอ่ะเรียกหูเรียกอะไรอีก
เรียกจอบค่ะ
จอบ
จอบ
เพราะว่าตอนก่อนดัดฟันฟันเหยินฟันเหยินมากแล้วได้ดัดตอนม.2 ค่ะ ว่าก่อนม.2 เพื่อนก็เรียกว่าจอบเรียกเหยินเนี่ยค่ะ
โถ แล้วพวกที่มันร้อนเราตอนนั้นเป็นไงเห็นเราตอนนี้เป็นไงล่ะ
ก็ดีขึ้นนะเพื่อนดัดฟันนะดีแล้วเนี่ยค่ะ
ตอนเด็กๆก็น่าจะโดนล้ออยู่หรอกเพราะว่านางนะโซนสดจริงๆคิ้วของนางอยู่ดีๆนางโกนทิ้งจ้า ทำไมนะจ๊ะ
สักประมาณอนุบาลเนี่ยค่ะเห็นพ่อโกนหนวดเนาะแล้วก็แบบอ๋อพ่อโกนหนวดแล้วก็อยากทำไมพ่อโกนได้แล้วก็อยากโกนใช่ไหมคะแล้วพอเราก็แอบเข้าห้องน้ำไปแล้วก็เอ้ยหน้าเราไม่มีขนให้โกนนี่มีแค่คิ้วมีแค่ขนคิ้ว
มีขนคิ้ว
เราไม่มีหนวดอ๋อก็ลองโกนข้างหนึ่งชึก โกนทิ้งเลยก็อ๋อ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ความรู้สึกของการโกน
เป็นอย่างนี้นี่เองแล้วไง
แล้วเราก็จะเดินออกห้องน้ำไปแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวแม่ต้องถามแน่เลยว่าทำอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเอาสกอตเทปมาแปะ
ไว้
สกอตแบบพลาสเตอร์ยาอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นพลอยเพิ่งรู้ว่าอันนั้นเป็นพลาสเตอร์ที่ไว้แปะตาปลา
ว้าย
แกะไม่ออกมันเหนียวมากแกะไม่ออก
แล้วพอตอนออกเป็นไงอ่ะ
โอ้โหแดงเลยค่ะ
น้ำตาไหล
ร้องไห้เสียใจ
อ๋อแล้วนางก็ไปโรงเรียนทั้งที่มีคิ้วข้างเดียวงั้น
ข้างเดียว
ดีสนุกดีนะมาสวยตอนไหนอะน้องพลอย
น่าจะสวยตอนหลังฟันเข้ารูป
อ๋อ
นะพอฟันเข้ารูปหน้าเนิ่มก็เล็กลงไปด้วย
ค่ะ
เอสเธอร์จ้ะไม่ใช่ว่าไม่โดนนะจ๊ะ เอสเธอร์มียุคมืดจ้ะ ยุคมืดของเอสเธอร์เพื่อนเรียกว่าอีไม้เสียบผี
หอมมากเลยสิ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นหนูผอมจนกระทั่งแบบแล้วบุคลิกเสียด้วยคือเดินอย่างนี้ก็หลังค่อมแล้วคือผอมแล้วจนแบบหนูไม่รู้ว่าเรียกอะไรหนูเรียกปีกไก่อะตอนเด็กอะ
สะบักสะบัก
สะบักอะมันโผล่จนแบบค่อมอย่างเงี้ยหนูก็เดินค่อมแล้วก็เดินเหมือนผู้ชายห้าวๆอย่างเงี้ยนะคะไหว้ก็เหมือนไหว้เหมือนนักมวยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไหนแล้วตอนเด็กๆเนี่ย
ไม่ค่ะตอนนี้ก็ยังว่าอย่างนี้อยู่
จริงเหรอ
ถูก
เข้ากองมาเข้ากองเอสเตอร์เข้ากองมา
พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไหว้ทีเดียว
ไหว้ทีเดียวยาว
นี่แล้วดู เอารูปมาตายแล้วไม่เห็นจะนั่นนี่เลยน่ารักอ่ะ
น่ารักอยู่นี่
นี่ไงนางเผาลูกขี้เหร่นางทิ้งหมดแล้ว
ใช่
นางรู้ไงเดี๋ยวนางจะเข้าวงการ
เดี๋ยวฉันจะรอดูของโชติกา
เอา
นี่อย่างเนยเนี่ยเห็นดูอย่างเงี้ยเขาดูเซ็กซี่นะตอนเด็กๆเห็นบอกว่าขี้เหร่ขี้เหร่ยังไงอ่ะเล่าให้ฟังสิ
นึกภาพไม่ออกเลยอะ
ผอมมากเหมือนกันหนูจะเริ่มรู้ตัวคือจะอ้วนตั้งแต่เด็กพอมา5 ขวบปุ๊บเริ่มรู้ตัวว่าอยากเป็นนางแบบก็เลยผอมมาตอน5 ขวบ
5 ขวบนางรู้ตัวแล้วเหรอทำไมเราถึงคิดว่าเราอยากเป็นนางแบบมันยังไงมันมีอะไร
ชอบ เอารองเท้าส้นสูงแม่มาใส่เล่นแล้วความรู้สึกว่าคนที่อยู่บนส้นสูงแล้วก็แบบได้โบกมือเป็นนางงามหรืออะไรเงี้ย คือมันสวยมากอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองละ
ก็ไม่หรอกค่ะก็ขี้เหร่แหละ
คงจะนึกภาพไม่ออกสิ อ่ะดูกันตัวเองกันละกัน
ไหนอะ นี่มันเนยเหรอ
เนยเหรอเธอสวยมาได้ยังไงเนี่ยฉันงงว่ะ
แล้วหน้าตานางก็พร้อมเป็นนางร้ายตั้งแต่เด็กเลย
มีรูปเดียวเหรอคะ
มีรูปเดียวเหรอคะ
พอแล้วแหละ
มีรูปอะไรมาช่วยกันบ้างเลยเหรอ
นี่แหละ
สวยแล้วเหมือนกันจริงๆ
เห็นไหมล่ะต่างกันปีนึงค่ะ
ปีเดียวปีเดียวสวยขึ้นเลย
นี่คือกำลังทำอะไรอ่ะ
นางทำการแสดงเหรอ
แอโรบิกค่ะนี่หนูนำ
แอโรบิก
เรียนค่ะ
หลังจากนั้นอีก10 ปีเปลี่ยนมากเลยนะ
นี่แต่เห็นลุคนางเป็นแบบนี้นะเป็นสาวเซ็กซี่ขนาดนี้นะคะแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยความใฝ่ฝันคืออยากจะเป็นคุณครูอยากเป็น teacher ถึงขั้นคือให้คุณแม่เนี่ย ซื้อกระดานดำมาให้
เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาจากนางแบบเป็นครูอีกแล้ว
ความฝันนางเยอะ
คือเป็นคน ชอบพูดคนเดียวชอบสอนต้องอย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะบวกลบคูณหารอย่างนี้นะคะ สุดท้ายนะคะต้องตอบว่าคูณกันแล้วได้เท่านี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็เลยไปซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาให้ค่ะแล้วเป็นปากกาแต่หนูไม่เอาหนูร้องไห้หนูแบบว่าไม่ใช่อย่างนี้ที่โรงเรียนต้องเป็นกระดานสีเขียวกับชอล์กก็เลยได้เหมือนโรงเรียนเลยกลับมาก็สอนตัวเองพูดคนเดียว
สอนตัวเองด้วย
สอนตัวเองค่ะ
เดียวเนาะ
เล่นคนเดียว
ไม่มีพี่น้องเหรอ
ไม่อยากเล่นด้วย
เข้าใจนะ
ชัดหญิง
นางปัจเจกจ้าแต่ขอโทษนะจ๊ะไม่ใช่ว่านางบ้าหรือนางเพ้อนะจ๊ะมีคนติดต่อให้นางไปสอนจริงๆจ้า
อ้าวเหรอ
มีค่ะช่วงนี้ก็คือหนูเรียนจบโทไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนๆก็เป็นอาจารย์กันก็ติดต่อมาค่ะมีให้เป็นวิทยากรพิเศษเกี่ยวกับบุคลิกภาพ
อ๋อเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝันที่เป็นจริง
ใช่ค่ะ
มาที่เอสเธอร์เห็นบอกว่าความฝันสูงสุดก็คืออยากเป็นแอร์โฮสเตส
เอาสิ
ก็อยากเป็นค่ะ คือเหมือนแบบตอนเด็กก็เคยอยากใฝ่ฝัน อยากเป็นแอร์โฮสเตสจนมาถึงปัจจุบันก็
ตอนนี้ก็อยากเป็นอยู่
คืออยากลองเพราะว่าเหมือนแบบเราชอบแบบ เอ้ยอยากไปหลายประเทศใช่อยากเป็นคนแบบชอบ
สวัสดียังไงนะ
ไม่เพราะเราอยู่ในอาชีพแล้วก็สวัสดีค่ะ
แอร์สวัสดีได้
อยากเป็นใช่ไหมอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะส่งน้องเข้าไปเนี่ยนะไปลองฝึกหัดการเป็นแอร์โฮสเตสกันจริงๆจังๆไปเลยปะ
เชิญค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาลองเรียนการเป็นแอร์โฮสเตสขั้นพื้นฐานค่ะ จะเป็นยังไงลองขึ้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ถึงสถานที่จริงแล้วค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าตอนนี้เราต้องเข้าไปขอถามอาจารย์ก่อนค่ะว่า วันนี้เราจะฝึกอะไรกันบ้างค่ะ เข้าไปดูกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเอสครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากจะรู้นะคะว่าขั้นตอนแรกการที่จะมาเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยเราต้องฝึกอะไรบ้างค่ะ
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนในส่วนของทฤษฎีก่อนครับผมในส่วนของเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
นี่เป็นอันดับแรกเลยนะครับความปลอดภัยเรื่องการปฐมพยาบาลการช่วยเหลือผู้โดยสารก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของการบริการอาหารและเครื่องดื่มก็จะมีส่วนปฏิบัติในส่วนของห้อง mock up เพื่อที่เราจะได้ฝึกก่อนที่จะไปบินจริงครับผม
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มานั่งเรียนอยู่ในห้องนะคะ ซึ่งมีบรรยากาศมีเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เราก็จะมาเรียนทฤษฎีเบื้องต้นค่ะ
หลังจากที่เราเรียนทฤษฎีไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญถัดมาก็คือว่าเราจะมาลองฝึกในการใช้อุปกรณ์เสื้อชูชีพนะครับเพื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ยจะได้ช่วยเหลือผู้โดยสารได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
โชว์ให้ผู้โดยสารเห็นโชว์สูงๆพอเขาบอกว่ามันอยู่ใต้ seat ก็จะผายมือมาที่
ขวาแล้วก็ซ้าย
Your life vest is located under your seat. Put the life vest on over your head. Use the inflation please if normal inflation is insufficient. You just wrap.
โอ้ยยากมากเลยค่ะเหนื่อยเลยเนี่ยทำแป๊บเดียวยังงงงงๆแต่พี่เขาบอกว่าถ้าเขาทำจริงๆอะเขาต้องฝึกเป็นเดือนเลย อันนี้แค่แบบว่าไม่กี่ชั่วโมงเอง
ตอนนี้ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เรารู้เรื่องความปลอดภัยไปแล้ว ก็คือว่าก่อนที่ผู้โดยสารจะขึ้นเครื่องนะครับหน้าที่ของลูกเรือก็ต้องมีการเตรียมบริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะนี่ก็คือการจัดค่ะ อุปกรณ์ค่ะ ซึ่งจัดต้องสวยงามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปเสิร์ฟให้แขกข้างในค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เหมือนมืออาชีพเลยนะคะ สวยกว่าของที่ทำไว้อีก อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็จะเป็นพวกนิตยสารกับหนังสือพิมพ์นะคะ ลองทำดูเลยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่คล่องแคล่วมากเลยนะคะ
Would you like newspaper?
No, thanks.
Newspaper? Which one? Oh, this one.
ครับหลังจากที่บริการภาคพื้นแล้วใช่ไหมครับเราเตรียมงานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พอเครื่องขึ้นไปแล้วนะครับก็จะมีการบริการเครื่องดื่มก่อน แล้วหลังจากนั้นถึงจะเป็นบริการอาหารนะครับ
What would you like to drink?
Yeah.
Orange juice or tomato juice?
Orange juice.
Okay. <laughs> Okay. Here you are.
Thank you very much.
Thank you.
เป็นมืออาชีพมากเลยนะคะ
Enjoy your drink.
ครับขั้นตอนถัดมานะครับเมื่อกี้เราบริการเครื่องดื่มไปแล้วใช่ไหมครับเป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
สนุกนะครับ ถัดมาก็คือเป็นการบริการอาหารละ
Excuse me, what would you like to eat? This is our menu. Noodle, spaghetti.
Sorry. Thank you. Enjoy your meal, sir.
ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้เอสเตอร์ได้มีโอกาสมาเรียนแบบทฤษฎีเบื้องต้นแล้วก็ทำ mock up ดูค่ะโหมันยากมากค่ะ แต่ยังไงก็สนุกดีค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากลองจะมาทำอีกค่ะ
ไงล่ะ
เป็นยังไงส่วนพลอยบอกว่าถ้าไม่ได้อยู่ในวงการนี้นะคะพลอยจะไปเป็นอัยการสาวค่ะ เออเหรอเราชอบด้านนี้อย่างนี้
เพราะว่าเรียนจบกฎหมายมาค่ะ ถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้มาทำด้านนี้ก็คงเรียนเนต่อ แล้วก็แบบเก็บทำงานต่อแล้วก็เพื่อไปสอบอัยการพิพากษาอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดทำได้นะคะ
นี่ต้องขอบอกว่าสามสาวนี้เขาดีกรีดีๆกันทั้งนั้นเลยนะหนุ่มๆคนไหนเนี่ยนะคะ ที่จะเข้ามาหาสาวๆเนี่ยนะคงต้องไม่ธรรมดาหรือเปล่า
ชอบแบบไหน